เฮ้ย
แคน
เฮ้ยเอาจริงเหรอก็มาดิ
เสียงมันสะท้อนนะ
เสียงมันจะนั่นนะ
ลองดูลองดูก่อน
มันไม่ขึ้นหรอ
ขึ้นมันกำลังโหลดอยู่
เอาอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหน <coughs> อยู่ไหนอยู่ไหนอะ
เนี่ยอยู่แนวหน้า ไหน
ก็ไปแนว
ฮะอะไรนะอยู่ไหนนะ
แนวหน้าเนี่ยอยู่ไหน
อยู่แนวหน้าเหรออยู่แนวหน้าเหมือนกัน
ใช่เหรอตรงไหน
อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงแนวหน้าเนี่ยอยู่ไหนอะ
ไหนอะเนี่ยหาอยู่ไหนอยู่ไหน
มาไว้ดิถึงแล้วนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยคุณอะใช่ปะ
เอา ไหน
ใช่มาวินปะเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยกดออกไงอ่ะ ออกด้วย
ออกไปแล้ว
เอามานี่ก่อนนี่มาแล้วครับผมทุกคนแล้วนี่โอ้โห มาช้าเนี่ย มันเหงากันอะ พี่สองคนพูดภาษากัมพูชาเพอมากเลย
หรอ
พี่เพิ่งพูดเป็นเมื่อกี้พี่รันสอนเมื่อกี้
พี่เคยเรียนตอน มหาลัยปี3เรียนอยู่
เรา
ไป
<laughs> Oh my God, I am your fan from Philippines.
อ่า yeah
โอ้ hello
Yeah, I always used to watch Tarn Tarn
Oh, thank you so much ครับ
<laughs>
on season 2.
What's your name?
Oh my God, I can't believe. <laughs> Oh my God.
What's your name?
Trisha.
Isha
Trisha May.
Cha.
Yes,
Aloha.
Trisha. ขอบคุณค่ะ
We have to go. Bye bye.
Hello. Bye-bye.
Salamat.
Thank you. Oh, <laughs> ขอบคุณค่ะ Salamat. Can you say mahal kita?
Mahan din kita.
Ah, oh my God. <laughs> Can you say salamat Philippines?
Salamat แปลว่า bye bye ไหมเหรอ
We have to go now.
เอ้ยไม่ใช่พันลำแปลว่า
We have to go.
bye bye
Bye bye.
พันลำไม่ใช่เหรอพันลำ
Salamat.
แปลว่าอะไร
Salamat. It means
ต่อมาแปลว่า bye bye เหรอ พันลำไม่ใช่เหรอพันลำไม่ใช่เหรอ
กดไปก่อนแล้วค่อยตอบ
พันลำไม่ใช่เหรอ bye bye
กดไปก่อนกด N ก่อนแล้วค่อยตอบกด N ก่อนคุยกันช่วยกด N ก่อน กด N ก่อนแล้วค่อยคุย Selamat มันเป็นภาษาอินโดด้วย ที่ขอบคุณคือ kumusta ที่แบบว่า
Selamat แล้วก็พันลำก็ไม่ไหว Selamat ก็ขอบคุณ
ไม่เคยได้ยิน salam เลยพี่อ่ะ
จริงเหรอ
เออเคยได้ยินแต่ kumusta bye bye นะ
พันลำเหมือนเดียว
Kumusta ขอบคุณอะไรเงี้ย
เพราะว่าวินไลนะเขามาดูวินแล้วเขาบอกพันลามพันลามไง
อ่า อันนี้เราต้องเอาออกหรือเปล่า ของใครอ่ะนั้นนะ
ไม่รู้
ไม่มีคนอื่นปะหรือมีแค่นั้น เพราะเขาต้องใช้โทร
เนี่ยพันลามอยู่วะเขียนอยู่ วันนี้ตีแบดบอ
ใครอ่ะ
พี่รันว่างไหม
ใครอ่ะ ไอ้ น้องไอ้นี่
มิว
น้องมิวจะไปเรียกน้องไอ้นี่
พี่มิว พี่มิว
<laughs> มาแนว
มาเดียว
ชื่ออะไร
มันแนว
น้องมิว
ไปตีแบด
ไปตีแบดกันตีแบดวันไหนอีก
วันเลิกกี่โมงเนี่ย
ไปตีวันไหนอีกน้องมิวยังอยู่ปะ กดดูหน่อยดิมิวยังอยู่ปะ
อันนี้คนขอมาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มันจะมีข้างล่าง
อันนี้
ยังอยู่น้องมิว
อันนี้คนที่ดูไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่ น้องมิวยังอยู่ไหมครับ
น่าจะไปตีกันวันนี้เหรอ
ไปตีวันไหนอีกทีนึงอ่ะไม่ใช่วันนี้
Say hi to fan Indonesia พี่
โอเค
ทำไมคนเยอะจัง ไม่คนเยอะจัง I miss you too
บอลเลยถ้าได้ไลฟ์ด้วยจะเป็น30รอบ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ใหญ่ วันนี้6 โมงพี่รันอ่านไลน์กลุ่มหน่อย
โดน โหไม่ยอมดึงวินเข้ากลุ่มด้วยไงคนเรา เฮ้ยเสียใจว่ะ
เดี๋ยวนะ
ไปตีกันก็ไม่ชวนตีเงี้ยเสียใจอ่ะจริงๆ
วันนี้ 6 โมงไม่รู้เลิกกี่โมง ฮะ
อย่างนี้แหละ
วันนี้มาวิวันนั้นมาวิไปตีมาวิยังไม่ชวนพี่เลย
ชวนแล้วชวนพี่ลั่นแล้ว ไม่มีไลน์พี่
มี
ไม่มีมีได้ไง
ก็มีในกลุ่ม
อ๋อ
ไม่แล้วมาวินมีเพราะว่าวินเป็นคนเชิญพี่เข้ากลุ่มกลุ่มที่ส่ง
อ๋อกลุ่มนั้นเออใช่ใช่ลืม พี่ไปมาไหนวันไหนไม่ไปอ่ะไปมาเนี่ยเหรอ
ไม่รู้เสร็จงานทันหรือเปล่าถ้าเสร็จทันอาจจะแวะไปที่ปิ่นเกล้า ตี6 โมงเมื่อกี้อ่านในกลุ่มนะ
เราเสร็จกี่โมง5 โมงอ่ะ
เสร็จงานประมาณ5 โมง
พี่ถ้าหมดโควิดมาเที่ยวกัมพูชาไหมเดี๋ยวหนูพาไปเที่ยวนะ
อยากไป ไว้มีโอกาสไปเที่ยวนะครับที่กัมพูชาอยากไปมาก
สวัสดีครับซาซามอน
น้องมิวพี่เข้าไปตอบในไลน์กลุ่มแล้วนะ
อยู่เปล่า
ไม่รู้ออกไปแล้วเนี่ย
นี่ไงนี่ไงพี่ลายฝากดึงน้องเห็นไหมเขาต้องดึงเห็นไหมเห็นไหม
ไม่ดึงจ้า
ไม่
เดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึงดึงเลยก็ได้อ่ะ
ใจร้ายใจดำอ่ะ
นี่ยังต้องให้นั่นเลยนี่ยังต้องให้ใครนะ โอ้ผมต้องทักมาชวนเออต้องให้โอทักมาชวน
พี่โอ พี่โอทักเป็น มาชวน นี่เดี๋ยวเขากลุ่มแล้วว่าทีมชาติด้วย
ใช่ดึง
ทีมชาติทีมชาติลงนี่
ชื่อกลุ่มสุดยอดจริง นี่อะไรอ่ะภาษาอะไรอ่ะ
เสีย
ภาษาอะไรอ่ะ
ทำไม่ได้อ่ะแต่สีอาโมมันเป็นบอกรักอ่ะ
ติอาโมภาษาอะไรอิตาลีเหรอ
อ่าน
จำไม่ได้
อ่านออกปะ
안녕하세요
อันนี้ว่าอะไร
안녕하세요 ไง
จริงเหรอ
อืม
ไงดี ไงดีกัน
พี่มาวินอยู่
ยังเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อืม
ขอถามหน่อยค่ะระหว่างหมากับแมวหนูจะ เอาน้อง
เอาน้องไปทำเมนูอะไรดีครับ ตุ๋นยาจีนครับ
เฮ้ยไม่ได้
ถ้าเกิดหมาเนี่ยจะเหม็นสาบน้อยเหม็นสาบเยอะกว่าแมวนิดนึงเพราะแมวมันจะสาบกว่า
อยู่เกาหลีเคยกิน
เคยกินเหรอ
ฮะไม่เคยหรอกเดาเอา
เอาดี
ไม่เคยใครจะไปเคยกิน
ๆนี่แอบครูมาดูพี่เลยเนี่ย
ใครนะ พี่อัน spoil หนังสือหน่อยวะ
อ่ะ มันสื่ออะไรอ่ะ
หนังสือนิยายที่เขียน
นายจะ
spoil ก็คือว่ามีตอนพิเศษในนั้นเพิ่มมา3ตอนครับเป็นตอน super special อีกตอนหนึ่ง
นายพูดสเปนได้ปะ
สเปน
ไม่ใช่ <laughs> ภาษาสเปน
พูดไม่ได้ครับ
อืมอันเนี้ย สมมติเขาไม่ถามนะเขาบอกเราใช่ไหม่
ใช Hello from Vietnam Xin chào I'm always support both of you. Thank you so much ครับ
เซมเซม
ใช่
เมื่อก่อนพี่แต่งหน้าทำผมเอง2 ชั่วโมง ตอนหลัง upskill เพราะว่า upskill ก็เลยขี้เกียจตื่นก็เลยเหลือชั่วโมงเดียวก็รีบแต่งเอา แล้วก็เลือกทรงผมที่แต่งง่ายที่สุดก็คือ ไดร์ยกโคนจบสเปรย์ฉีดจบเลยเพราะขี้เกียจตื่น
ไปฝึก เออฝึกไปฝึกแล้วถามพวกพี่ๆเขาเอาก็ได้เดี๋ยวทำยังไง
มึงถ้าคิ้วมีอยู่แล้วนะ มีแค่ลิปกับไอ้นี่พอ cushion ถ้าแต่งเองพี่ใช้ cushion ตบจบเลย
นี่ ไม่ทาเลย
จริงเหรอ
แล้วก็ทาปากแค่นั้น
ทา รองพื้นอย่างเดียว
แต่ว่าพี่ไม่มีคิ้วพี่เลยต้องเขียนคิ้วเพิ่มด้วยแค่นั้น
อันนี้ลองคุย
อย่างเดียวเลย
อืม
ไม่รู้แต่งอะไรมีแต่รองพื้นที่บ้าน
รองพื้นก็ได้แต่รองพื้นมันจะเสียเวลา cushion ไง cushion มันตบ เปิดตลับตบแล้วก็อยู่เลยมันเหมือนรองพื้นแหละแต่มาในรูปแบบตลับ
อ๋อ
มันใช้ง่าย
ผมก็ใช้แป้ง
อืมเหมือนกัน
แล้วก็เซ็ตแค่นั้นดึงขึ้น
ใช้แบ็คแป้งเรียกว่าโรยแบ็คแป้งแล้วก็ยกโคนนะยกโคนแล้วก็สเปรย์ฉีดอยู่
จำไว้ลูก
เลือกทรงที่ง่ายที่สุดอะจะได้ไม่ต้องเปลืองของ
โกนหัว ไม่ต้องเซ็ต
เหมือนพี่เรียกรีบๆใช่ป่ะพอสระผมออกมาปุ๊บว่าไดยกโคนใช่ไหมสเปรย์ฉีดอยู่เลยจบ เหงาแหละตอนนี้ บินเหงาแหละ
อ่านะ
พี่ไอ
โปรดิวเซอร์ชื่อดัง
พี่มาวินหล่อมาก
พี่ชายพูดอะไรนะครับ
ตัวจริงน่ารักน่ารักน้องมาวินน่ารัก
อืม
หล่อมากค่ะ
บีน
หล่อมากน่ารักมาก
อืม คนนี้นะครับเป็น เขาเป็นใครนะพี่ร
โปรดิวเซอร์ไง
อ๋อโปรดิวเซอร์ ผมนี่ทำนานไหมครับไปออกจากบ้าน
ไม่คุยด้วย
เอาไว้ไม่คุย
ต้องหยุดไลฟ์แล้วครับ
จะไปแล้วทุกคน เจอกัน
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไม่ทันได้คุยเลย
ผมไม่เข้ามาเองอ่ะตั้งนานแล้วอ่ะ อืมไม่เข้ามาเองอ่ะ ไปทุกคนเดี๋ยวให้ฟุกบอกบ๊ายบาย บอกแบบบ๊ายบายภาษา กัมพูชา
มุชา
อ่า
จำไม่ได้
<laughs>
ถ้าจำได้จะบอก
เอาเป็นภาษาเกาหลีอะ
อะไรอ่ะ มัน
ฮะ
พูดว่าอะไรแล้วนะ
บ๊ายบายไง
บาย
ของที่เกาหลี
อันยอง
อันยองสวัสดีครับพี่
อันยองบ๊ายบายด้วย
อ่า
อ๋ออันยอง
ไปทุกคน
บ๊ายบายคนเจอกันมาแล้วบ๊ายบาย
หรือใส่หน้ากากหรือใส่